เปลี่ยนเพิดอันใหม่เรียบร้อยแล้ว สบายท้องสบายก้นเลยใช่ไหมคะ
โอ้แม่ปูเป้แม่ปูเป้แอบไปมีน้องแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ไม่ได้แอบที่ผ่านมาที่แม่อ้วนอะแม่ท้อง
เฌอแตมรู้เปล่าครับว่าแม่ปูเป้มีน้องเนี่ย
ไม่รู้นี่แม่แอบคลอดออกมาแล้วเนี่ยเป็นน้องเนี่ย
โอ้โหน่ารักเชียว
น่ารักไหมคะ
ออกมานี่ก็มีหูมิกกี้เมาส์ติดออกมาอย่างนี้เลยอะครับ
ใช่เขาแต่งตัวอย่างนี้ออกมาเลย
เฌอแตม เฌอแตมรู้ไหมเนี่ยว่าแม่มีน้องเนี่ย
<gasps>
<laughs>
Oh my god.
ว่ายังไงคะ พร้อมจะไปเล่นละครกับแม่ปูเป้ไหมคะ
โอ
เอ้ยยัง้ไงคะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยทำไมดูสวยแตกต่างจากแม่ปูเป้ขนาดเนี้ย
ชื่อเฟลินมาดูหน้าสิตาโตแป๋วแหววได้มาจากแม่ปูเป้เต็มๆอ๋อตกใจสิอ๋อ อ๋อ นี่เรามีของเล่นเรามีของเล่น
ดีใจไหมเฌอแตมเรามีน้องแล้วหืม
ค่ะ
อืม
กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง วิมองเฌอแตมใหญ่เลยอะ
อืม
เฌอแตม ทำได้กันใส่น้อง ทำได้กันใส่น้องจะแกล้งน้องเหรอฮะ
แม่ต้องลำเอียงแน่เลยอ่ะอีกหน่อยแม่ต้องรักน้องมากกว่าเฌอแตมแน่ๆเลยอะเฌอแตม
โอ้ยไม่จริงแม่ไม่ใช่แม่ลำเอียงอย่าจับมือเนี่ยล้างหรือยังมาจับน้องอะฮะ
เออ
น้องโดนเชื้อโรคจากเฌอแตมหรอก
เออสกปรกไปล้างมือเฌอแตม
ไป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 อยู่
โอ้ดูดิจับของลงของเล่นฮะไปไหน <laughs> ล้อเล่นให้ไปเล่นกับน้องเออน้องตกใจอู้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตื่นเต้นมากเลยอะ
อุ้ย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 เล่นอะไร โอ้
โอ้ยอ๋อจะคุยแล้วเหรอ
อืม
คุยไหมคะ โอ้ชอบ
อืม อืม
ไหนให้น้องจับ อุ้ยกุ๊กกิ๊ก จับมือเฌอแตม
อ๋อ
รู้จักยังคะคนนี้ชื่อพี่เฌอแตมจับมือเฌอแตมไม่ปล่อยเลยอะ
แสดงความยินดีกับแม่ปูเป้แล้วก็ครอบครัวเราหน่อยนะครับเรามีนี่น้องสาวคนใหม่ของเรา
เย
เฮ้
้ จะไปอยู่กับ Tam Story แล้ว ว่าไงคะ
สมาชิกใหม่อุ้มได้ไหมอ่ะแม่ปูเป้อุ้มได้ไหมครับ
แหมทำไมจะไม่ได้
เออ ไม่ได้อุ้มเด็กมา10เกือบ12 ปีแล้วนะครับ
ถีบแม่ทำไมล่ะคะ
นี่ครับ
ถีบแม่ทำไมล่ะคะ
แม่ปูเป้อุ้มน้องขึ้นมาแล้วครับโอ้ เป็นไงเป็นไง โอ้ย น้องใหม่
แรงเยอะนะเนี่ย
ปิดเป็นความลับมาตลอดนะไม่ให้ใครรู้
อุ้ย
ความลับเปิดเผยวันนี้
อืม
ทำอะไร
จะเซลฟี่น้องเหรอให้น้องมองกล้องกันสิคนสวยว่าไงคะพี่เฌอแตมคะใส่ที่คาดผมให้น้องหน่อยสิคะ
นี่ไงคะ
ไหนดูสิโอ้โห
พี่เฌอแตมคะที่คาดผมหลุดอะค่ะใส่ให้น้องหน่อยสิคะ
หนักไหมเนี่ย เฌอแตมมารักน้องนะ แล้วดูน้องทำไมไว้ผมทรงนี้ครับแม่ปูเป้
เอ้าเขาเท่อะ โมฮอคไม่รู้จักหรอ
โมฮอคนะ
สวยจังเลยดูขนตาน้องเฟลินยาวมากๆต้องถ่ายจากข้างบนหน่อยไหม
ไหนดูขนตา ดูขนตา
เฮ้ยจะกินนมอ่ะน้อง
นี่ เขาพยายามจะหานม
จะกินนม
ไปไหนอ่ะ
เราควรจะไปหาแม่เขาไหม
เอ้าไม่ใช่แม่ปูเป้เหรอ
ไม่ใช่สิ คุณแม่อยู่ไหน คุณแม่มาแล้ว
อ๋อ นี่ครับคุณแม่ตัวจริง
คุณแม่มาเลย
พี่เฟิร์น108 ไลฟ์
สวัสดีค่ะ
จำกันได้ไหมเนี่ย
เอาทำไมทำได้อย่างนั้นลูก
ไปไหมคะ
พวกเราไม่ได้เจอกับพี่เฟิร์นมาพักหนึ่งพี่เฟิร์นมีลูกสาวแล้ว
เป็นปี
สวยด้วย
เป็นปี
เป็นปีเลย
นี่วันนี้เราก็เลยมาแสดงความยินดีกับพี่เฟิร์นด้วย
นี่
ลูกสาวอายุ
วันนี้ก็ถ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้ที่10ค่ะ
10 อุ๊ยพรุ่งนี้ครบ3 เดือนเต็มค่ะ
อ๋
จริงเหรอ
ใช่พรุ่งนี้คือ
อ
อ๋อ
Happy Birthday 3 เดือน
วิ Happy Birthday ล่วงหน้า1 วัน
วันนี้เราก็มาบุกห้องของน้องเฟลินเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นรกหน่อย นะคะ
Baby Room 108 Life เลยนะนี่
น่ารักมาก
มุมนี้ก็เป็นมุมที่พี่เฟิร์นจะใช้นั่งแล้วก็เลี้ยงน้องให้นมเนาะ
ใช่ค่ะให้นมให้นี่ก็มานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
นั่งเล่นให้นม
นี่
มุมนี้ค่ะเปลี่ยนแพมเพิร์สเช็ดเนื้อเช็ดตัวได้
ใช่
ตรงนี้ก็จะมีเตียงเด็กเหมือนนอนกลางวัน
จริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเตรียมไว้ให้เพื่อผู้สูงอายุเลี้ยง
อ๋อ
อ๋อ
อันเนี้ยก็คือว่า
เผื่อคุณตาคุณยายมาช่วยเลี้ยง
ใช่ คืออย่างเนี้ยเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรเงี้ยก็คือเพื่อให้แบบไม่ต้องก้มเผื่อคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยไม่อยู่แบบว่าไม่ต้องมานั่งเฝ้า
อ๋อก็ใส่ในนี้
อ๋อใช่
แต่สุดท้ายคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าก็เฝ้ากันอยู่ดี
เนาะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
เด็กไม่อยากมาคลาดสาย ไม่อยากคลาดสายตา
ใช่
แล้วมุมนี้โตขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวแล้วเขาก็จะมาคลานติ๊ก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 อยู่ในมุมนี้
นี่ ใช่ อันนี้เอาไว้เขาเรียกมุมขังเด็กค่ะ
ขังไว้ในนี้เลย
แต่ตอนนี้ เด็กยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยตอนนี้ก็คือว่า
อื ม
เอาวางไว้บางทีก็แบบไปนอนเล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าน่าจะสักเริ่มคลานเนาะ
ใช่
เริ่มคลาน
อันนี้ก็จะเป็นนุ่มๆมันคอกนุ่มๆค่ะพื้นก็คือนุ่มๆหมดเลย
ใช่ค่ะ นุ่มๆไข่ตกไม่แตกอันนี้
อืม
ก็เป็นตู้เสื้อผ้าอันนี้เปิดได้เลยค่ะ
โอ
โอ้
ย้ชุดนางเงือก
ชุดเพียบ ตายแล้ว
เฟลิน
เตรียมไว้ไปเที่ยวทะเล
เฟลิน
ใส่ได้ยัง
มีชุดนางเงือกด้วย
ใส่ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ใส่เตรียมไว้ไปเที่ยวทะเลค่ะ
ไหนขอดูหน่อยชัดๆ
เขาไหมเขาเป็นลูกของนางเงือกสิเกิดมาก็ต้องเป็นนางเงือก
ลูกนางเงือกลูกนางเงือก ใช
ดูสิ่เขาแบบอุ้ยชุดฉันชุดฉันฉันอยากจะใส่แล้วนั่น
อุ้ย
เนี่ย
เนี่ย
หมวก ขอแอบดูอันนี้
แอบดูได้เลยค่ะ
กล่องกิฟต์อุ้ยตายแล้ว
คลิปอันเนี้ยก็คือคุณยายคือซื้อมาให้เอฟมาให้
คือผมมีติดกิฟแล้วนะพกติดได้ไง
อัน
ตุ๊กตานี้อะไรอะคะ
นี้เป็นพี่ที่ เป็นนักแสดงช่องอะค่ะเขาซื้อมาให้
อ๋อ
ยังไม่ได้แกะเล่นเลยเพิ่งได้มาเมื่อวานสองวันนี้เอง
อื
Sleepy Eyes
ม
ใช่
อ๋อเขาทำตาหลับได้เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วเหมือนแบบว่ากล่อมนอน
มีเพลงกล่อม
เพลง ใช่
แล้วก็มีแสงไฟ
โอ้เนี่ย
นิดๆเด็กแบบว่าจะได้ไม่มืดตึ๊ดๆอะไรเงี้ยให้เด็กกอดแล้วอุ่นใจ
อ๋อ
ซึ่งวันนั้นเฟดินได้พอแกะกล่องออกมาพอเห็นเป็นตัวเนี้ยเขายิ้มเลยเขาชอบมาก
อ่
อ๋
ชอบพี่
า
อ
น้องคู่เหรอคะ
นี่ก็ดูเสื้อผ้านะคะถุงมือถุงเท้า รองเท้าน่ารักข้างบนนี้ก็คือมีตะกร้ามีเลย
กระเป๋าผ้า
อ๋อตุ๊กตา
ใช่
โอ้เสื้อผ้าเยอะมากใครเอฟมามั่ง
ก็แบบ ก็คือส่วนใหญ่แม่แม่ F นี่แหละค่ะ
เออ
ใช่แบบว่าใครอยากจะสปอนเซอร์ส่งเสื้อผ้ามาได้นะคะ
สปอนเซอร์ได้เลยค่ะอุ้ยน่ารัก
เออนี่ น่ารัก
อันนี้ชุดเตรียมไว้ใส่วันเกิดพรุ่งนี้
โอ้
ไว้เป่าเค้ก
อุ้ยดูดินี่ชุดมินนี่
วันเกิด 3 เดือน
นี่
โอ
อันนี้ชุดเตรียม้ไว้ไปหาคุณยายทวด
โอ้
โอ้
เตรียมชุดไว้หมดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ใช่ค่ะ
ชุดแต่ละเทศกา
ลื้อได้เลย
ล
อืม
ลื้อได้เลยชอบเป็นคนลื้อ
นี่คืออะไรอันนี้พ่อหัวเหรอคะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะเป็นการน้ำลาย
อ๋อกระน้ำลาย
คือตอนนี้เฟลินเขา3 เดือนแต่ว่าเขาโตเร็วมากหนูก็เลยต้องซื้อเสื้อผ้าแบบ3
อืม
ถึง 6 เดือนแล้วอะ
อื
อย่างเนี้ยอันนี้คือ
อืม
ม
เด็ก3 ถึง 6 เดือนเตรียมไว้เผื่อแล้วอะ
อืม
น่ารักอันนี้เป็นชุดจ
อืม
ลัมเบอร์ใช่ค่ะ
ำสูตร เป็นแบบ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ติดถุงเท้าติดตรงข้อเท้า
อะไรอย่างข้างล่างนี่ก็เป็นแพมเพิร์ส
อ๋อแพมเพิร์สนะ
แพมเพิร์สโอ
นี่อุปกรณ์นมแม่
คะ โอ้หลาย
้
ต่างๆ
สิ่งหลายสิ่ง
ใช่
นี่ไปนั่งคุยกับพี่เฟิร์นดีกว่าเพราะว่าเราได้ยินมาว่าพี่เฟิร์นเนี่ยกว่าจะมีน้องเฟลินเนี่ยยากมาก
7 ปี
ใช่ไหม พยายามอยากจะมีน้อง
7 ปี
7 ปีค่ะ
เนาะ เลี้ยงยากไหมครับน้องเฟลิน
สำหรับหนูว่าไม่ยากนะก็คือว่าเขาจะเป็นคนตรงเวลามาก
ตรงเวลาโอ้
สมมติว่า
ตรงต่อเวลา
เวลาหิวนมต้องกินนม3
เออ
โมงเย็น
เออ
บ่าย 2 ครึ่งอ่ะถ้านับถึงถ้าลองจินตนาการว่าเฟลินเป็นเด็กประถมอย่างเงี้ย
อืม
อืม
บ่าย 2 ครึ่งเขาเตรียมไปต่อแถวถือถาดแล้วอ่ะ
อื
โอ้โ
<laughs> เขาจะ
ม
ห
ร้องแล้ว
อืม
เราก็ต้องเตรียมแบบว่าเตรียมนมเตรียมอะไรเรียบร้อยเข้าเต้าเคลียร์เรียบร้อยเสร็จใช่ไหมก็คือ3 โมงเย็นเขาจะเตรียมกินแล้วอ่ะ
อืม
อืม
อย่าให้ช้าถ้าช้าคือเขาร้องหนักมาก
ตรงเวลาใช่ นี่เมื่อกี้เขาก็เพิ่งกินไปนะ
ใช่เขาจะหิวแบบทันทีทันใดแต่อย่างอื่นก็ไม่อ่ะถ้าเกิดเขาร้องก็คือมันมีเหตุผลน่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่มาตั้งแต่มานี่เราหยุดมาตั้งนานแล้วนะก็ดูเลี้ยงไม่ยากเลย
เออ ยังไม่ยากเขาก็กินนะ
ก็เนี่ยท่านเนี้ยก็ประมาณเนี้ย
กินนอน
วัยนี้ก็กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแล้วก็อึ
กินนอน นะคะ
อืม
แล้วก็ฉี่เปลี่ยนผ้าอ้อม
แค่นั้นแหละเออ
แล้วก็ตื่นมาชวนคุยเดี๋ยวนี้คุยเก่ง
เออ ถึงมาชวนคุย
กลางคืนชอบคุยไหม
ค่ะ คุยชอบคุยตอนตี 3ไม่รู้ทำไม
เออ จริงตอนสมัยนี้เหมือนกันก็คือออแอออแอไม่ยอมนอน
แม่ก็อยากจะนอนแล้วค่ะตี
อืม
3แต่ลูกตาแต๋วมาก
ทีหลังโทรมาคุยกับป้าสิป้านอนดึก
ไปเนี่ย
เอออ่ะเดี๋ยวให้เบอร์ไว้เลยเดี๋ยวให้เบอร์
นะ
เดี๋ยว
ไว้
เดี๋ยวให้วิดีโอคอลไว้เลย
ตื่น
เออ
เอาไหม
มาก็วิดีโอคอลมาหาป้าเลย
เนี่ยมาคุยกับพี่เฌอแตมอืม
ดีไหม ตี 3คือมันตอนแรกเข้าใจว่าเตรียมใจไว้แล้วว่าเฮ้ยมันจะต้องปั๊มนมทุก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหรือต้องให้ลูกทุก2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือเริ่มรู้สึกว่าตายแล้วฉันต้องไม่ได้นอนแล้วมันคงจะง่วงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเข้าจริงมันก็เหมือนมันอยู่ตัวนะ
อืมอืม อืม
อืมอืม
อะไรลูก เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้ว
โยต้องบอกว่ายิ้มกันให้ยิ้มกัน
ยิ้มกันค่ะ
อ่ะยิ้มหวานๆหน่อยสิครับเออ
ไอ้ไหนคนไหนเฟลินคนไหนเฟลิน
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
เฟลิน
ทำคิ้วขมวด
หาว
หาว
อ้าว
หาว
ใส่หาวใส่
อ๋อ
เอ
หาวใส่
ง่วงเหรอลูก
อ
ให้พี่เฟิร์นเล่าให้ฟังดีกว่าว่าพยายามแค่ไหนกว่าจะได้เฟลินมา
ทำไม คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเกิดมาไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นคนมีลูกยาก
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่มีประจำเดือนอ่ะก็คือมีทุกเดือนแต่ปวดท้องหนักมากแต่ก็ไม่ได้
อืม อืม
อืม
คิดอะไรแต่คือตั้งแต่พอไปหาหมอปุ๊บอะก็คือเริ่มตั้งแต่
อืม
ฉีดเชื้อซึ่งมันคือแบบเบสิกมากเลย
อืม
อืม
ก็ไม่ติดมาเสร็จก็คือทำเด็กหลอดแก้ว
อืม
ทำเด็กหลอดแก้วหลายครั้งหลายครั้งหลายอะไรมากเลย กินยาจีนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือแบบคุณหมอก็เลยถามว่าหมอว่าเออแบบ
อืม
ของเราเนี่ยถือว่ายากแค่ไหนหมอบอกว่ายากขั้นสุดแหละเพราะว่า
อืม อืม
อืม
มันเป็นที่ต่อมใต้สมองของเราอ่ะมันไม่มีแบบมันฮอร์โมนมัน
อืม
drop มันเลย
อืม
อืม
ทำให้ตลอดที่ผ่านมาคือไข่ไม่เคยตกเลย
อืม
อืม
พอคือไข่แบบก็เลยต้องแบบอ่ะกินยาจีนอะไรอย่างเงี้ยช่วยให้แบบว่าฮอร์โมนกลับมาฝังเข็มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแล้ว
พยายามมาตั้งแต่กี่ปีนะน้องเฟิร์น 7 ปีนะ 7 ปีนะกว่าจะได้เนี่ยเออ
7 ปี 7 ปีเลย 7 ปีแบบแล้วก็มันมีช่วงแบบโควิดช่วงอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็คือเออก็หยุดไปพักหนึ่งเพราะว่า
อืม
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 ก็ไม่อยากมีลูกช่วงโควิดเหมือน
อืม
อืม
กัน
ใช่
ถึงกระท้อเลยไหม
จริงๆถามว่าหนูอะท้อไหมหนูแอบท้อนะแต่อิงเนี่ยเขาไม่ท้อ
อืม เออเออพ่อหายไปไหนไม่รู้นะ
อืมอืมอืม
พ่อหายไปล้างจาน
พ่อเลี้ยงลูกเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับผม
เลี้ยงลูกเป็นไงบ้างครับ
<laughs> เลี้ยงลูกชินแล้วครับไม่ได้นอนเลยครับ
ชินละ
เธอตามไปล้างจานแล้วชวนพี่อิงมาแทน แต่ชอบชื่อมากเลยนะเฟลินน่ะ
เออ ใช่เฟลิน
เก๋มาก
เฟลินนี่ก็คือเฟิร์นนั่นเองใช่ไหมเพราะว่าไงนะ
ใช่ ชื่อพี่เฟิร์นอะสะกดไงนะสระเอฟอฟานรอเรือ
จริงๆชื่อหนูถ้าเขียนภาษาไทยอะสระเอฟอฟันสระอีรอเรือการันนอหนู
รอเรือกลันนอหนู
เออแต่ทีนี้
แต่คนชอบเขียนผิดเป็นสระเอฟอฟัน
รอเรือ
รอเรือสระอีนอหนู
นะอ๋อก็เลย
เออ
อ่านว่าเฟลินแปลว่าอาณาจักรนางฟ้
ตั้งเป็นชื่อลูก
นี่โอ้โห
า ใช่
เฌอแตมเฌอแตมแปลว่าอะไร
เฌอแตมค่ะ
เฌอแตมแปลว่าฉันรัก เธอ
I love you
ภาษาฝรั่งเศส
นี่
เฟลินอาณาจักรนางฟ้าโอ้โหแปลได้เก๋ไก๋มากด้วยอ่ะ
ใช่ภาษา ไอริส
อื
ใช่
อืม
ม
แล้วแบบว่าก็คือเฮ้ยพอไปดูแบบว่ามันก็คือเออเขียนคนละแบบกับเฟิร์นและความหมายคนละแบบแต่ว่ามันเป็นพ้องเสียงกันตอนเขียนภาษาไทยก็เลยเฮ้ยเฮ้ยดีดีเป็นไอเดียอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ จาม
ทัชชิ่ง
จ้ามาแล้ว
ลุงโยไม่อาบน้ำ
จาม จาม
ลุงโยไม่อาบน้ำ
จามสองทีด้วยแปลว่ามีคนคิดถึง
พ่อคิดถึงปะเนี่ย
ว่าคิดถึงเหรอ
เออคิดถึงแน่เลย
พอแล้วไปล้างจาน
เออ
ขนตาเขายาวมากเลยนะ
ใช่ขนตายาว
ยาวมากแล้วก็ตาโตหน้าคม
นี่คิดว่า เด็กๆคิดว่าเป็นไงครับเฟลินโตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นนางเอกหนังกับเขาได้ไหมเนี่ย
เหมือนพี่เฟิร์นหรือเหมือนพี่อิงดีกว่า
อ่ะลองคอมเมนต์ดูว่าเหมือนพี่หรือเหมือนพี่อิงมีเสียง
เออ เกิดมานี่3.3 กิโล
3.33ค่ะ
3.33 กิโลนะ
เลข 33เลยแต่ตอนนี้5
เออ
โล 2แล้วค่ะ
น้องเฟิร์นตอนเห็นหน้าลูกครั้งแรกเป็นไงอะ น้ำตาไหลแบบในหนังเลยปะ
ไม่ไม่ไม่คือทุกคนก็ถามว่าน้ำตาไหลไหมคือ ตอนถ้าเกิดว่าตอนคือตอนผ่าตอนคลอดเนี่ยคือหนูอะผ่าคลอดหนูผ่าคลอดแล้วหมอเขาดมยาเพราะว่าหนูมีภาวะว่ารกเกาะต่ำอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็บอกว่าให้ดมยาดีกว่า
ทุนยาคือวางยาสลบ
วางยาสลบซึ่งเราหลับแต่ว่าถามว่าถ้ากำลังคิดว่าถ้าเป็นบล็อกหลังอย่างเงี้ยแล้วหมอเขาชูให้ดูคงน้ำตาไหลเหมือนคนอื่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนฟื้นมาปุ๊บอะมันสลึมสลือแล้วมันเจ็บแผลมาก
อืม
วันแรกคือไม่ได้เห็นหน้าลูกนะคะ
อืม
เพราะว่าลูกอะไปอยู่ ห้องเด็กเหมือนกับ
อืม
อืม
หลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออิงอะก็ถ่ายรูปมาให้ดูคนอื่นเขาไปเยี่ยมแต่ว่าเรา
อืม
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 อะยังไม่เห็น
อืมอืม
ก็แค่ดูทุกคนบอกว่าเขาฟื้นค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เห็นลูกก็เลยแบบว่าแต่คือตอนนั้นมันเจ็บแผลมากก็คือโอเคอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีโมเมนต์ซาบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่แล้วตอนให้นมอ่ะมันต้องมีแบบว่าตอนให้นมสีเงี้ยพอเอาเข้าเต้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
เท่าตอนครั้งแรกอะไรเงี้ย
ไม่รู้เพราะตอนนั้นมันเจ็บแผลมากพี่โยคือแบบเจ็บ10
เหรอ
คะแนนเต็มคือแบบหนูอยู่หนูนอน
เออ ไม่มีหัวไปคิดเรื่องอื่นเลยอืม
ไม่นอนราบไม่ได้คืออยู่ท่าเนี้ย
แต่น้องฟันก็คือเอาเข้าเต้าตั้งแต่วันแรกไหม
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา
อืม
อ่า
โอ้โอ้โอ้
ไม่สบาย
โอ้
โอ้โอ้
ตัว
โอ้
ก็คือวันนั้นอะเป็น moment ที่แบบ อยู่กัน3 คนพ่อแม่ลูกอะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะ ว่าเราแบบว่าคือด้วยความที่ว่าพอหนูมีลูกยากมันเป็นความรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเรามีลูกได้อะ
อืม อืม
เออ
แล้วแบบตอนใส่ตัวอ่อนครั้งแรกก็คือไม่ติดไปแล้วอะซึ่ง
อืม
อืม
ครั้งเนี้ยก็คือจริงๆตอนใส่เฟรินครั้งสุดท้ายก็บอกอิงแล้วนะว่าอิงถ้าคนเนี้ยไม่ได้อะคือไม่เอาแล้วนะคือมันเสียใจอะ
อืม อืมอืม
อืม
มันคาดหวัง
อืมใช่
อืม
แต่พอแบบว่าพอได้อย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะว่า เราที่คนบอกว่ามันมีลูกยากมากหมออะไรเงี้ยก็มีได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
มันเป็น feel นั้นอะพี่เป้มันแบบ
อืม อืมอืม
เฮ้ยฉันมีลูกกับเขาได้เหมือนกันว่ะ
อืม
อืมอืม
อะไรเงี้ย
อืมเราก็เห็นน้องเฟิร์นแบบว่าพยายามมานานพอสมควรเลยนะ
ซึ้ง
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้มาเห็นแบบ
เอาใจช่วยตลอดเลยอะ
ลูกสาวแบบนี้เนาะน่ารักนะเราก็ดีใจด้วยนะ
<laughs>
ก็เหมือนกับเป็นสมาชิกใหม่ของเราด้วยเนาะ
ใช่
<laughs> จะร้องไห้ด้วย
เพราะว่าเราเองกับ 108ไลฟ์เราก็รู้จักกับพี่อิงพี่เฟิร์นมา
สนิทกัน
สนิทกันมานานมากเลยใช่ไหมคะ
นาน น้องเฟลินกับพี่เฌอแตมเนี่ยห่างกัน12ปีพอดี
12 ปีรอบหนึ่ง
เกือบรอบเลยอะรอบหนึ่ง
หนึ่งรอบเกิดป
เดี๋ยวดูสิ
ี
เฌอแตมได้ช่วยเลี้ยงน้องได้รอน้องแข็งกว่านี้หน่อยตอนนี้
หรือเปล่า
เออ
นี่
ไม่กล้าให้เลี้ยง
เวลาไปเที่ยวปุ๊บนี่เลยใช่ไหม
ให้พี่เฌอแตมเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กดูแลเด็ก
ให้เป็นแก๊งเลย
วันนี้เราก็มาแสดงความยินดีกับพี่เฟิร์นต้อนรับสมาชิกใหม่
ขอบคุณค่ะ อ่ะตัก
ขอให้แบบว่าเฟลินแข็งแรงแข็งแรงเลี้ยงง่ายๆ
แข็งแรง
แล้วก็สวยๆมาเป็นนางเอกช่อง108ไลฟ์นะ
สวย
แล้วก็มาเป็นแขกรับเชิญให้ช่อง Tam Story บ้าง
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้านแตมใช่ไหมคะ
เออ
มาเลยอยากให้มา
ไปเยี่ยมใช่ไหมคะ
เออแล้วใครอยากจะเห็นวิดีโอของน้องเฟลินบ่อยๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราจะมาทำวิดีโอให้ดู
คอมเมนต์นะ
โอ้ดูสิเขายิ้มสว่านเลยนะเนี่ย
นี่ยิ้มเหรอเนี่ย
เฮ้ยเขายิ้มหวานจริงนะแต่ตอนนี้ยังไม่อยาก
เออ
ตอนนี้ไม่อยากยิ้มเหรอลูก
ยิ้ม
เขายิ้มหวานจริงเมื่อกี้เราเห็นเออ
เขายิ้มสวย อ่ะ
ไหนบายบายอยากลูกบายบาย
เดี๋ยวนะ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้เฟลินไปก่อนนะคะ
ไปก่อน
บ๊ายบ
บ๊ายบายค่ะ
นะคะ
าย
คราวหน้าไปบุกบ้านพี่แตมบ้างค่ะ
มาเลย
บ๊ายบาย
เหมือนจะอึเหมือนจะอะไรสักอย่าง
หรือแม่พี่ว่าเขาอึดอัดท้องไหมเขาอาจจะอยากอึเพราะตดเยอะไหม
เออ อืม
หนูว่านี่กี่โมงแล้วพี่เพชรหนูว่าเขาจะ
เออ
เอาละได้เวลา
กินไป
เออ
5 โมงเย็น
เมื่อกี้กินนม3 โมงใช่ไหม
เออ
4 5ต้อง6 โมงอ่ะลูก
ได้ไหม
เออจะกินตลอดเวลา
หนูจะไม่
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ